หลายนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอาฮาคิสีรุ้งนะครับ เอาว่าเข้าเรื่องสั้นๆเลยแล้วกันนะ วิธีการเอาฮาคิสีรุ้งคุณจะเป็นจะต้องมาเกาะนี้ก่อน นะครับมาเกาะนี้ก่อน แล้วจนเมื่อคุณมาถึงเกาะเต่าเสร็จนะอันนี้เกาะเต่ากันนะถึงเกาะนี้เกาะเต่า คุณก็ไปตรงที่มีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นะครับมันจะมี NPC ที่ให้เรารับ quest อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเรามารับ quest ปุ๊บ นะอันนี้คือ quest ของผมนะ quest ที่5อันนี้ยังไม่ทำ quest ที่5 quest แรกที่เราได้ก็คือเราจะต้องไปตี stone ก่อน คงถามอีกแล้วใช่ไหม stone ตรงไหน stone นะครับ stone จะอยู่เกาะแรกนะครับเกาะแรกที่เราไปเลยเกาะแรกที่เราต้องฟาร์มครับ นี่ครับโอ้ เนี่ยยังไม่เกิดหรือไม่ก็ตายหาไปแล้ว stone จะเกิดตรงนี้นะครับบอสตัวแรกที่เราต้องมาตีจาก quest ตรงนั้น นะครับ ตัวที่2ก็จะเป็น นะครับเมื่อเราเสร็จปุ๊บเราก็ไปรับ quest เพิ่มที่เกาะเต่านะครับเอาเกาะเต่าตรงนู้น นะครับ แล้วจากนั้น เมื่อเรา quest เสร็จบอสตัวที่2ที่เราต้องตีนะครับจะเป็นบอสของเกาะ นี้ เกาะนี้ นะครับ มันเป็นอะไรนะบอสของเกาะชื่อเกาะว่า ขึ้นซี ไม่ขึ้น ไฮด้านะครับ เกาะไฮด้า บอสติปก็บอสไฮเกาะไฮด้า นะครับ นะครับเกาะบอสเกาะไฮด้าก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ครับบอสเกาะไฮด้าที่เราต้องตีตัว แล้วจากนั้นเมื่อเราตีบอสไฮด้าเสร็จเราก็ กลับไปที่เกาะเต่านะครับไปรับ quest เพิ่ม นะครับ เราไปรับ quest เพิ่มที่เกาะเต่าจากนั้นบอสตัวที่เราต้องตีต่อไปก็คือบอส อะไรวะลืมไปละ บอส อ๋อบอสเกาะต้นไม้นะครับเกาะต้นไม้ตรงนู่น อุ๊ย บอสที่เราต้องตีต่อไปคือบอสเกาะต้นไม้ตรงนู้น นี่บอส ตัวที่3ที่เราต้องตีคืออยู่เกาะนี้นะครับ บอสตัวที่3ที่เราต้องตีคืออยู่เกาะนี้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วต่อไปคือบอสตัวที่4บอสตัวที่4จะอยู่เกาะเต่านะครับ จะอยู่เกาะเต่า คุณเสร็จ quest ที่บอสตัว quest ที่3ปุ๊บคุณก็ไปรับ quest บอสตัวที่4แล้วคุณก็ตี quest บอสตัวที่4อยู่ตรงเกาะเต่าเลยครับอยู่เกาะเดียวกับคุณที่คุณรับ quest เลย บอสตัวที่4ที่เราต้องตี บอสตัวที่4แต่ จะอยู่ตรงนู้นครับ เป็นอะไรนะ elephant อ่ะเป็นช้างนะครับ บอสตัวที่4ตรงนี้นะครับบอสตัวที่4อยู่ตรงนี้ เมื่อคุณตีบอสตัวที่4เสร็จปุ๊บ คุณก็ไปรับ quest ตรงนู้น เราได้ quest บอสตัวที่5 quest บอสตัวที่5คือ Beautiful Pirate นะครับ เมื่อคุณได้ Beautiful Pirate มาแล้วให้คุณ ไปที่ เกาะไฮด้านะครับ ไปที่เกาะไฮด้า แล้วก็ ควรจะเป็น quest ที่เราควรทำก่อนจะแก้นะครับเพราะ quest นี้ เดี๋ยว แก้แล้วจะเป็นปัญหาละ แก้แล้วจะเอาฮาคิสีรุ้งยาก นะครับมาตรงไหนนะ มาตรง น่าจะข้ามเกาะ นะครับเอาเป็นว่ามาตรง น้ำ <laughs> ก็ได้ไหมนะ ตรงน้ำก็ได้ครับมาตรงน้ำนะครับ ไม่ได้อะมัน ไม่โอเค ปึ๊บโอเค ว่าเดี๋ยวบินไปแล้วกันนะ ผมบอกจุด อ๋อโอเคครับเจอละ คือคุณมาเกาะไฮด้าปุ๊บคุณก็ มาทางไหนเนี่ย ทางน้ำมีสองทางเหรอ โอเคเอาว่ามาทางนี้นะครับตรงข้ามกับบอสตรงนู้นตรงข้ามกับบอสตรงนู้นมาที่ สามหัวเนี่ยรูปปั้นสามหัวตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ลงมา ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีดัมมี่ให้เราตีดัมมี่ถือดาบโยรูนะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตีก็ได้ครับให้คุณมาหลังกำแพงตรงนี้นะครับแล้วก็ให้คุณโซ ไม่ไป โซโอเค นะครับ เราก็จะมาตรงนี้ ต่อไปคุณก็บินมาทางซ้ายนะครับ มาทางซ้ายมันจะมีที่ให้เรายืนตรงนี้ นะครับปึ๊บ โอเค ตอนนี้บอสเกิดละเห็นไหมครับคือบอสตัวนี้ต้องรีบทำจริงๆเพราะว่ามันต้องเวล 1950 ถึงจะเข้ามาตีได้ นะครับก็คือเราจะใช้วิธีการโซและบักเข้าไปก่อนที่เขาจะแก้นะฮะก็รีบๆทำกันหน่อย โอเค ก็มีบอสให้ตีละ แต่ว่าเดี๋ยวผมช่วงนี้ผมจะขอให้เพื่อนมาช่วยตีดีกว่านะ โอเคนะครับตอนนี้เรามา ตีบอสกันแล้วนะครับให้เพื่อนช่วยตีแล้วคือบอสจะมีร่าง1และร่าง2นะครับร่าง2ก็จะมีแบบเป็นออร่าอย่างนี้แหละ แล้วบอสนะครับตีแรงมากระวังไว้ด้วย ผมไม่ใช่ปัญหาอะไรผมกดฟินิกซ์ฮิวตัวเองได้นะครับ แต่เพื่อนนี่สิ ไม่ค่อย กล้าโจมตีระยะใกล้เท่าไหร่เลย อันตรายวะ โอ้ย <laughs> บอสตีแรงนะครับ ก็ระวังกันหน่อยนะ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว โอเคครับ quest ปุ๊บ quest เสร็จปุ๊บ เราน่าจะได้ฮาคิสีรุ้งมาเลย นี่ครับผม จะได้ฮาคิสีรุ้งมาอย่างนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมรีบทำนะครับ ก่อนที่เขาจะแก้นะครับผม วันนี้ขอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย